น้องทิพย์ตอนนี้ปัญหาเข้ามาเยอะมากสำหรับคนที่เข้ามาเริ่มที่ออนไลน์แล้วเขายังขายไม่ได้น้องทิพย์พอจะมีวิธีแบ่งปันเขาไหมคะ
เห็นคอมเมนต์กันเยอะมากๆเลยและทิปกำลังเขียนหัวข้อนี้มาพอดีค่ะทำไมถึงขายไม่ได้นะคะคือเอาตรงๆนะทิปเป็นเด็กคนหนึ่งที่ไม่เคยขายออนไลน์มาก่อนแล้วก็ขายไม่เคยได้เหมือนกันค่ะแต่ทีนี้ทิปมารู้เคล็ดลับหนึ่งนะคะจากหนังสือ100คนขายได้99ข้อที่1นะคะลูกค้าไม่ชอบถูกขายโอเคไหมคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าลูกค้าเนี่ยทุกๆคนบนโลกใบนี้เขาจะเลือกซื้อสินค้าก็ต่อเมื่อเขาอยากซื้อเท่านั้นเขาไม่ได้มาฟังจากที่เราพูดว่าดี และก็ข้อที่2ค่ะ สำหรับการขายสินค้าเนี่ย ลูกค้าเขาไม่ได้ต้องการสินค้าตัวนั้นแต่เขาต้องการผลลัพธ์ สำหรับคนขายไม่ได้เองที่ต้องกลับถามกลับไปว่าเช่นตัวพี่แอร์เองสมมุติพี่แอร์เป็นลูกค้าโอเคไหมสมมุติพี่แอร์เป็นลูกค้าพี่แอร์มีสิทธิ์เลือกว่าจะกินสินค้ากับแม่ค้าคนไหน เดี๋ยวทิพยกตัวอย่างให้ดูนะคะข้อที่1กับแม่ค้าที่เอาแต่พูดว่าสินค้าตัวเองดีแต่รีวิวตัวเองไม่มีผลลัพธ์ตัวเองไม่มีเลยได้แต่พูดว่าสินค้าฉันดีอย่างงู้นอย่างนี้กินเลยกินเลยน้ำหนักลง และคนที่สองค่ะสำหรับคนที่พูดไม่เก่งแต่ว่ามีผลลัพธ์ของตัวเอง เป็นแม่ค้าที่เคยอ้วนมาก่อนแต่น้ำหนักหายไป 10-10 กิโลแต่เขาพูดไม่เก่งนะแต่เขามีรีวิวเป็นของตัวเองมีผลลัพธ์เป็นของตัวเองขอถามพี่แอร์กลับคืนหน่อยในมุมมองของพี่แอร์ที่เป็นลูกค้านะคะพี่แอร์จะเลือกกินสินค้าของคนที่หนึ่งหรือคนที่สองคะ
คนที่สองค่ะ
เพราะว่าอะไรเอ่ย
เพราะว่าเขามีผลลัพธ์ค่ะ
นั่นแหละค่ะคือคำตอบทำไมถึงขายไม่ได้